ปัญญาเป็นทรัพย์แท้ ในคำว่าปัญญามีความหมายว่ารอบรู้ในทางศาสนาในคำว่าปัญญาเป็นความรู้ตามความเป็นจริงคือรู้ในสัจธรรมนั่นเองดังนั้นความรู้ซึ่งเป็นความรู้จริงนั่นคือการรู้เหตุรู้ผลซึ่งเป็นเหตุผลตามความเป็นจริงไม่ใช่เหตุผลแบบสมมุติบัญญัติเมื่อไปรู้เหตุผลตามความเป็นจริงก็จะรู้เหตุผลซึ่งเป็นบัญญัติของโลกได้ทำให้การดำเนินชีวิตไปนั้นเป็นไปด้วยความเข้าใจในปัญญานี้จึงเปรียบเหมือนอาวุธที่เปรียบเหมือนอาวุธเพราะปัญญานั้นสามารถที่จะส่องไปเห็นเป้าหมายได้ชัดเจนเปรียบเป็นอาวุธเพราะอาวุธนี้เมื่อพุ่งไปจากแหล่งก็จะไปสู่เป้าหมายได้แต่อาวุธที่เป็นอาวุธจริงนั้นอาจจะผิดเป้าได้คนยิงไม่แม่นแต่ปัญญาคืออาวุธนี่ถูกเป้าหมายด้วยการเล็งเพราะมีสัมมาทิฏฐินั่นเองจึงทำให้เห็นผลได้อย่างชัดเจนซึ่งเป็นเหตุให้การดำเนินชีวิตนั้นดำเนินไปสู่เป้าหมายได้ก็ปัญญานี่เอง ที่ทำให้เกิดสติขึ้นมาพร้อมทั้งความภาคเพียรพยายามความภาคเพียรพยายามนี้เป็นตัวขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายที่เห็นอย่างชัดเจนแล้วด้วยสัมมาทิฏฐิมีความเพียรระมัดระวังไม่ให้เกิดมีอันตรายในการที่จะไปสู่เป้าหมายคือระวังผิดบาปไม่เกิดขึ้นซึ่งจะเป็นตัวลดทอนขัดขวางการดำเนินไปสู่เป้าหมายในขณะที่ดำเนินไปก็ยังมีโทษมีภัยที่เกิดขึ้นคือตัวกิเลสอยู่ก็สามารถที่จะบรรเทากิเลสด้วยการข่มไว้หรือว่าขจัดออกไปได้เป็นองค์ไปด้วยความที่ปัญญานี้ทำให้เกิดสติก็จะมีการภาวนาเพราะสติเกิดขึ้นนั้นตลอดนี้เป็นการภาวนาสติเป็นความสำนึกชอบอย่างมีตัวปัญญาเมื่อดำเนินไปสู่เป้าหมายอยู่อย่างนี้คือการภาวนาการภาวนา เมื่อภาวนาก็จะทำให้เกิดปัญญาแท้จริงจากการที่ถึงที่หมายได้เมื่อถึงที่หมายปัญญานั้นก็เป็นปัญญาแท้จริงเพราะเป็นปัญญาที่เกิดผลซึ่งเป็นผลสำเร็จส่วนการเบื้องต้นที่จะทำให้เกิดปัญญาก็มาย้อนดูว่าเรานั้นต้องมีการศึกษาเล่าเรียนในพระธรรมคำสอนให้รู้ให้เข้าใจด้วยการพิจารณาอย่างแยบคายให้เห็นจริงให้จงได้ แล้วเลือกนำไปประพฤติปฏิบัติให้เหมาะสมแก่ฐานะของตนบุคคลแต่ละคนมีฐานะไม่เหมือนกันบางคนก็เป็นคฤหัสถ์บางคนก็เป็นบรรพชิตมีศีลมีธรรมที่ต้องทำให้มีความละเอียดแตกต่างกันตามฐานะของตนตัวปัญญานี้ก็จะเป็นตัวกำหนดได้ว่าบุคคลอยู่ในฐานะเช่นไร จะวางตนประพฤติปฏิบัติให้ดำเนินไปให้ดีตามฐานะของตนนั้นอย่างไรปัญญานั้นจัดการได้พอรู้พอเข้าใจความเหมาะสมเมื่อพูดถึงปัญญานี่ไม่มีแสงสว่างอันใดเลยที่จะมีความสว่างไสวเท่ากับปัญญาแสงสว่างโดยทั่วไปเนี่ยก็ยังมีที่มืดอยู่คือความสว่างนั้นไปยังไม่ถึงแต่ปัญญานี้ส่องทั่วถึงเพราะคำว่าปัญญาคือความรู้ทั่วเมื่อเกิดปัญญาและปัญญานั้นมีความเป็นไปที่มีพลังและมากมายมีความยิ่งใหญ่ก็จะส่องทั่วถึงได้ถึงสิ่งที่ตนจะต้องจัดการบริหารให้เป็นไปจะสำรวมระวังก็ทำได้อย่างดีจะลดจะละจะประหารกิเลสก็เป็นไปได้ด้วยการหล่อเลี้ยงใจให้มีสติเข้าไว้ด้วยปัญญาที่มีปัญญาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญจะว่าสำคัญก็สำคัญแต่จะไม่บอกว่าที่สุดเพราะว่าในองค์ปัญญานั้นต้องมีองค์ธรรมกุศลอื่นประกอบอยู่ด้วยเพื่อการดำเนินไปนั้นถึงเป้าหมายถึงที่หมายอย่างแท้จริงในทางศาสนาเรียกว่าถึงนิพพานมีองค์ธรรมประกอบในปัญญาตรงนั้นด้วยแต่ขาดปัญญาสิไม่ได้เพราะปัญญานั้นทำให้เห็นที่หมายดังที่ผู้ที่บรรลุเป็นพระโสดาบันได้ดวงตาเห็นธรรมนั่นหมายความว่าเล็งเห็นนิพพานได้เมื่อเห็นนิพพานได้การไปสู่จุดที่เรียกว่านิพพานจึงเป็นไปได้อย่างแน่นอนมีความชัดเจนว่าจะถึงที่สุดคือถึงที่สุดทุกข์ได้ทำนิพพานหรือว่านิโรธให้ปรากฏได้นั่นเองด้วยปัญญาซึ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่ทำการที่เรียกว่าสุตามยปัญญาจินตามยปัญญาและภาวนามยปัญญาทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ปัญญาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นภาวะที่มีความจำเป็นสำหรับการประพฤติปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นทรัพย์แท้ได้เพราะว่ามีความสำคัญซึ่งทรัพย์ที่เป็นทรัพย์ภายนอกจะเกิดขึ้นได้ก็อาศัยปัญญาและทรัพย์ในภายในคือความเป็นผู้ที่หมดความเศร้าหมองหมดจากกิเลสอาสวะถึงนิพพานได้ก็โดยทรัพย์ภายในคือปัญญานี่เองก็มีอธิบายความดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉนี้